สวัสดีครับพบเช่นเคยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์รถมือ2นะครับกระบะสวยเกรด A พรีเมียมเลยคันนี้นะครับจัดมาให้แล้วผมบอกเลยว่าคันนี้หลุดจองนะครับราคาดีด้วยนะครับปกตินะครับถ้าตัวนี้สเปคนี้ไมล์แค่แสนเดียวเนี่ยต้องอยู่ที่ราคาประมาณ 420,000 430,000 เลยวันนี้นะครับราคาดีคุ้มๆเอาไปเหลือแค่ 410,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ 7,500 ถึง 8,000 แบบฟรีดาวน์นะครับใครหากระบะ smart cab ยกสูงเกียร์ออโต้นะครับย้ำว่าเกียร์ออโต้นะครับไม่ใช่เกียร์ manual นะครับจัดมาให้แล้วคุ้มๆไมล์แสนเดียวนะครับในราคานี้โคตรคุ้มเลยนะครับผมบอกเลยว่านะครับตัวนี้เป็นตัวสูงนะครับเครื่องอึดถึกทนศูนย์บริการทั่วประเทศและที่สำคัญนะครับกระบะคันนี้นะครับใช้งานต่างจังหวัดนะครับสนุกขับมันเลยนะครับและผมบอกเลยว่าเป็นรถใช้งานอเนกประสงค์นะครับใช้งานได้ทุกอย่างทุกแบบนะครับเอาไปใช้งานเนี่ยคุ้มๆผ่อนอยู่ 7,500 ถึง 8,000 นะครับแต่ผมบอกเลยว่าใช้งานเนี่ยเกินคุ้มค่าราคาแน่นอนนะตัวนี้นะครับหลุดจองมานะครับคันนี้มีคันเดียวด้วยที่ราคาดีนะครับ 410,000 บาทนะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ทั่วไทยนะครับไปทำสัญญาได้ถึงหน้าบ้านนะครับแถมน้ำมันเต็มถังให้เลยและที่สำคัญนะครับมีการตรวจสภาพรถให้พร้อมๆ273 รายการนะครับไปตรวจให้หมดทุกอย่างเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับขออย่างเดียวนะครับประวัติดีเครดิตดีเท่านั้นนะครับจะทำไร่ทำสวนนะครับขายของนะครับหรือจะเป็นพนักงานบริษัทก็ออกได้เช่นกันนะครับบอกเลยว่าไปดันเคสให้นะครับบอกเลยว่ามาหาเราจบทุกคันได้รถไปใช้แน่นอนนะครับคันนี้สีบรอนซ์เงินสภาพสวย smart cab เดี๋ยวมาดูกันว่าคุ้มค่าแค่ไหนนะครับสำหรับหน้าหล่อคันนี้นะครับกระจังหน้าเดิมๆสภาพสวยสีดำ piano black ไฟหน้าเป็น multi-reflector กรอบสวยๆ body เดิมนะครับโครมเดิมไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้านะครับสีสันผิวรถสภาพเดิมนะครับไฟตัดหมอกกรอบเดิมสภาพสวยแบบนี้นะครับเป้บอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดกันใครสนใจติดต่อมาได้นะครับรถสวยสภาพดีนะครับรับประกันเลยว่าตรงปกแน่นอนนะครับไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำนะครับไม่มีตัดต่อไม่มีจมน้ำแน่นอนสวยดูดีน่าใช้นะครับต้อง Revo 2.4 ตัวนี้นะครับสีสันผิวพรรณรถเห็นไหมครับนี่สภาพเดิมๆนะครับของเดิมของแท้เป็นแบบนี้และที่สำคัญนะครับตัวแม็กนะครับขอบ17สภาพสวยเดิมเงางามยางปี21เพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่ดิสเบรกผ้าเบรกยังใหม่กริบเลยนะครับดอกหนาเป็นนิ้วแบบนี้ เฟรมชั้น4ชัดๆคมๆนะครับเอาไปใช้งานกันยาวๆใครสนใจติดต่อมาหาเป้ได้นะครับ รถคันนี้ผมบอกเลยว่ายังไม่ติดจองนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตัวให้พร้อมสวยเดิมเงางามแบบนี้เลยกันสาดติดมาให้แล้วครบหน้าและหลัง กล้องหน้าไม่มีแถมให้กล้องหลังไม่มีเดี๋ยวแถมให้นะครับบริการฉุกเฉินฟรี1ปีแถมให้ด้วยนะครับฉุกเฉินก็แถมให้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคุ้มแน่นอนนะครับหูจับเป็นโครเมียมสวยเดิมเงางามกระจกนะครับของแท้เดิมโตโยต้ามีระบบ Security Alarm ให้ครบๆนะครับ smart cab ก็เปิดได้สีสันผิวรถสภาพเดิมเหมือนกันแผงประตูเสาซีนะครับนี่เห็นไหมเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้าหัวนงหัวน็อตก็เดิมเช่นกันนะครับนี่เดิมสภาพสวยนะครับหัวน็อตเดิมไม่แกะไขไม่ขยับแดงสิ้นนะครับ เบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังยกขึ้นได้นะ แล้วก็ดูได้เลยนะครับ รถไม่มีจมน้ำแน่นอนนะ ตัวถัง body สภาพสวยเดิมเงางามนะ ใครสนใจติดต่อหาเป้ได้นะครับ ตัวนี้คันนี้นะครับ แถมให้คุ้มแน่นอนนะครับ เบาะเป็นเบาะแบบสปอร์ต bucket seat แบบนี้นะครับ เบาะผ้าไม่ซับความร้อนนะครับ ตัวเกียร์ต่างๆนะสภาพเดิมสภาพสวยนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยเกียร์ออโต้นะครับ คอนโซล นี่ครับคอนโซลเนาะตรงนี้จะเป็นคอนโซลที่มีกล่องบล็อกเก็บให้เก็บความเย็นได้นะครับแอร์แบ็กให้ครบซ้ายขวา 2 ใบครบครบนะครับเฟรมชัสซีสภาพเดิมเงางามสภาพเดิมสภาพสวยเลยเห็นไหมครับ คุ้มนะครับ คุ้มแน่นอน ใครสนใจนะครับกระบะติดต่อหาเป้ได้นะครับ 094 789 4848 นะครับ smart cab สวยๆ งามๆ สภาพเดิมนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับแบบนี้เนี่ยแม็กซีเดิมสภาพเดิมแท้นะครับเป็นอาร์คทุกจุดนะครับซีลเดิม บอกเลยว่าคันนี้สวยนะครับ เห็นไหมนี่ครับเดิมๆตะเข็บรอยต่อ โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะครับ roll bar ติดมาให้แล้วครบครบ roll bar นี่ก็สวยเลยนะครับ ประมาณ 8,000 นะครับ เสริมหล่อนะครับ ให้ดูแบบเนี่ยดูสายลุยเลยแบบนี้นะครับพอใส่ roll bar ไปดูถึกบึกบึนนะครับ ดูสวยดูหล่อน่าใช้นะครับ รีบจองเลยนะครับ 410,000ผ่อนประมาณ 7,500ถึง 8,000 นะครับ สวยเดิมนะครับแม็กเนอร์สภาพกริปสภาพใหม่นะครับ ด้านท้ายนะครับ ไฟวงไฟเบรกไฟถอยต่างๆ ไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้ากันชนท้ายมีให้ครบ เรียกว่ารถสวย body เดิมนะครับ ช่วงล่างเดิมๆแน่นไม่มีน้ำมันรั่วไหลเยิ้มนะครับ ตัวทั้งหมดเช็คให้ละเอียดนะครับ ตัวทั้งหมดเช็คให้ละเอียดเลยนะครับตะเข็บท้ายเดิมไม่มีแตกไม่อ้าไม่ร้าวนี่เห็นไหมเดิม นะครับ สภาพเดิมสวย CR CL อยู่ครบนะครับอ่ะใครได้คันนี้ไปคุ้มนะครับ ย้ำเลยว่าใช้คำว่าคุ้มได้เปลืองมาก โคตรคุ้มนะครับ ใครหากระบะอยู่นะครับคันนี้ไม่ควรพลาดนะ แม็กล้อหลังนี่ใช้สภาพเดิมกริบเลย ไม่เคยขึ้นฟุตบาทเลยนะครับล้อหลังเป็นดรัมเบรกเนาะเฟรมแชสซีนะครับนี่เห็นไหมชัดคมทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้นะครับ สนใจโทรมาได้เลย 094 789 4848 นะครับ เป้ขายกระบะเนาะเป้มีทุกแบบเลยนะครับ ตัวสูงตัวเตี้ยตัว cab นะครับ4ประตู ยกสูงตัวเตี้ยก็มีครบหมดนะนี่ครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ รับสายวางสายได้ไมล์แสนเดียว ไมล์แสนเดียวแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับบลูทูธมี FM AM มีให้แอร์อนาล็อกนะครับหัวเกียร์หุ้มหนังอย่างดี เป็นเกียร์ออโต้นะครับสภาพสวยเดิมเงางามนะครับตะเข็บบอดี้โครงสร้างก็เดิมเช่นกันนะครับ ตะเข็บรอยต่อโครงสร้างสภาพเดิมสภาพสวย นะครับคันนี้ใครได้ไปคุ้มนะ ตรวจเช็คทุกจุดแบบละเอียดนะครับเพราะเป้ก็เป็นช่างอยู่แล้วนะครับ เราเป็นช่างเนาะเราก็ต้องเช็คให้ละเอียดนะครับ ผ่านมือเป้ได้คือซื้อได้นะครับหัวน็อตต่างๆ โครงสร้างสภาพเดิมนะครับรถนะครับบางทีอ่ะมันรถมือสองอ่ะมันไม่ได้100%หรอกครับ แต่ว่าจะดูให้ดีที่สุด ใช้คำว่าดีที่สุดนะครับจะดูให้ดีที่สุดเลยนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้รถสวยไปใช้นะครับคอนโซลนะครับ จะเป็นกระจกแบบว่ามี ล็อกได้นะครับ central lock เนาะกระจกปรับพับไฟฟ้าก็มีให้ครบแบบนี้นะครับ สวยเดิมเงางามนะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูกันที่ห้องเครื่องบ้างนะครับ เป็นยังไงนะครับรถสวยจริงนะครับคันนี้สวยจริงสภาพเนี้ยจริง และราคาแค่ 410,000นะครับปกติต้อง 430,000นะ ผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆ เดี๋ยวมาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับ แต่ก่อนจะต่อห้องเครื่องใช่ไหมนี่ครับ ผมมีให้ดูนะครับ ตัวแคปเตี้ยเห็นไหมแคปเตี้ยเกียร์ออโต้ก็มี 369,000 389,000 ปี 19 นะสองคันนี้ไมล์150,000ไมล์160,000นี่ครับ อันนี้ก็สวยน่าสนใจเหมือนกัน หรือจะเป็น 4 ประตูแบบนี้ก็มีให้นะครับ ราคาอยู่ 529,000นะครับ ตัวนี้ผ่อนประมาณ9,000 คันนี้ผ่อนประมาณ6,000 6,600ผ่อน7,000นี่ครับ บอกเลยนะ มีให้ครบแบบนี้เลย เดี๋ยววันหลังถ่ายเรียงให้ดูนะครับ สวยงามนะครับ น่าใช้นะครับอย่าใช้คำว่าน่าใช้เลยนะครับ เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิม body เดิม 2.4 ลิตร 2,000 ซีซีเอ้ย 2,400 ซีซีนะครับ เครื่องเดิมไม่แกะไม่ไขนะครับ นี่เห็นไหมเดิม ABS 4 ล้อ โครงสร้างเดิม สภาพสวย ฝาเดิม ตาปงตาปั๊มของแท้เดิมโรงงานนะครับ ตัวฝาถามว่าแกะได้ไหมแกะได้นะครับ แกะทั้งทุนทั้งสียังแกะได้ไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่โครงสร้างหลักต้องเดิมคือตรงนี้ต้องเดิมนะครับคานหน้าต่างๆเนี่ยครับต้องเดิมนะ พวกนี้ต้องไม่ชนนะครับ ต้องไม่เสียรูปเนาะนี่ครับ ต้องเดิมแบบนี้ แผ่นเพจเดินเห็นไหมปี18 November นี่ครับเดิมแน่นอนแบบนี้นะครับ สภาพสวยคานงคานหน้าสวยสภาพเดิมนะครับ ฝาเดิมซีลเดิมคันนี้ซื้อได้นะนี่ครับ สวยนะครับ ซื้อได้นะครับ 410,000 บาท รถปี 18 หล่อๆสวยๆ มี roll bar ให้ครบ โฉมหน้าหล่อล็อกโคนะครับ ตัวสูงแบบนี้สวยงามแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าแค่ 410,000 บาทนะครับ เอาไปใช้งานกันคุ้มๆนะครับ ผ่อนยาวๆนะครับ ผ่อนได้ตั้งแต่ 4 ปี 5 ปี 6 ปี เลือกได้เลยชอบแบบไหนนะครับ ให้ดูนะครับนี่คือรถที่น่าใช้นะครับ รถมือ 2 สภาพเกรด A เหมือนป้ายแดงนะครับ เหมือนลูกค้าได้รถใหม่ไปใช้ไม่แค่แสนเดียวนะครับ ตัวนี้ 2,400 ซีซียกสูง smart cab นะครับ แต่ถ้าถามว่าอ่ะ ทางงบแบบว่างบเบานี้มีไหมมีนะครับนี่เอาตัวเตี้ยไปนะครับ 389,000 369,000 มีให้เหมือนกันนะครับ นี่เรียงกันสวยตรงนี้เลยนะครับ3-4 คันครบเลยนะครับ เอาเป็นว่านะครับถ้าสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับอยากได้กระบะมือสองต้องติดต่อหาเป้เท่านั้นเลยนะครับ บอกเลยว่าเรามาหาเราครบจบไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ สวยเดิมเงางามนะครับ บอกเลยว่าสวยจริงดูครับช่วงลงช่วงล่างสภาพเดิมนะครับ เรียกว่ากล้าแกะกล้าตรวจให้ดูทุกจุดแบบนี้เลยนะครับ ทั้งให้ความรู้นะครับ แล้วก็รีวิวให้ดูทุกจุดแบบนี้ แกะยันหัวนงหัวน็อตเม็ดอาร์คทุกจุดนะครับ บอกเลยว่าซื้อได้นะครับ เดี๋ยวมีโปรแถมให้คุ้มๆนะครับ ก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับ ใครสนใจโทรมาได้นะครับ 094 789 4848 นะครับ ขึ้นตรงหน้าจอนี้แล้วนะครับ และ Line ID นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เหมือนกันนะครับ แอดเบอร์โทรมาหรือนะครับเพิ่มเพื่อนในเบอร์ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Revo ยกสูง smart cab roll bar หล่อๆแบบนี้นะครับ มีคันเดียวเท่านั้นนะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วย ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ 0947894848 นะครับ ที่เพชรยนต์นะครับ เรามีกระบะมากกว่า 60 คันนะครับ สต็อกแน่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอีซูซุนิสสันโตโยต้านะครับ มีให้ครบหมดเลยนะครับ ทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์เราขายเดือนหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยประมาณ 40 คันนะครับ ซื้อเข้าซื้อออกเนี่ยประมาณ 40 คันต่อเดือนนะ เฉพาะกระบะเดียวไม่รวมรุ่นอื่น ถ้ารวมเนี่ยประมาณ200คันนะครับ ซื้อสดไม่ต้องห่วงครับ เรามีเล่มพร้อมโอน มีเล่มให้ดูนะครับ ถ้าจะซื้อสดเล่มมีให้ดูสำเนามีให้ดู ซื้อสดทุกคันนะครับ ไม่มีติดภาระใดๆกับไฟแนนซ์หรือจะไฟแนนซ์ผมมีไฟแนนซ์นั่งรอนะครับ รอเซ็นเลยก็มีเหมือนกันนะครับ ลูกค้ารับประกันเลยว่าได้รถสวยถูกวันนี้ก็เป้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกระบะตรงด้านหลังของเป้ตรงนี้นะครับ ก็รีวิวให้ดูแล้วทุกจุดแบบละเอียดเลยนะครับ ยันหัวน็อต cab นี้ 410,000 ด้านหลังนี้ cab เตี้ยออโต้ปี19ไมล์160,000 389,000แล้วก็ไมล์150,000 369,000นะครับ แล้วก็ 4 ประตูคันนี้ราคาอยู่ที่นะครับ 529,000อ่ะสนใจกระบะคันไหนยังไง แอดไลน์มาทักมาได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เป้เองที่เพชรยนต์นะครับ เป้วิศวะฝ่ายขายนะครับ คนนี้เบอร์นี้เลยโทรมาได้นะครับ รอรับสายอยู่นะครับ สวัสดีครับ